สวัสดีครับ เข้ามาแล้วฝากกดติดตาม ล่าสุดนิวยอร์กประกาศเตือนอีก 10 วัน วงการแพทย์สะเทือน ช่วงคืนวันที่ 22 มีนาคม 2563 ทางด้านสำนักงานข่าว BBC ได้รายงานว่า นายบินเดบาซิโอ นายกเทศมนตรีนครนิวยอร์กซิตี้ ได้ประกาศผ่านสื่อว่าในอีก 10 วันข้างหน้าจะเกิดการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ครั้งสำคัญ ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลให้เกิดความเลวร้ายของการระบาดโควิด -19 อย่างแน่นอน จากที่ WHO ได้เตือนสหรัฐว่าจะเป็นศูนย์กลางของโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ นั่นก็อาจจะเกิดขึ้นจริงแล้ว เนื่องจากตอนนี้ประเทศสหรัฐ มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 พุ่งแซงมาอยู่ที่อันดับ 3 ของโลกแล้ว ภายในเวลาแค่ไม่ถึง 1 เดือน ซึ่งล่าสุดพบผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ในประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ 32,356 และเสียชีวิตไปแล้ว 414 คน ซึ่งถ้าเป็นเมืองนิวยอร์กอย่างเดียว มีผู้ติดเชื้อสูงถึง 15,777 รายในขณะนี้ ซึ่งไม่น่าแปลกใจเลยที่นายบินเดบาซิโอ จะประกาศผ่านสื่อดังของ NBC ว่าจะมีผู้ติดเชื้อและล้มตายอีกมากมาย หากว่าเรายังหาอุปกรณ์การทางการแพทย์เพิ่มมากกว่านี้ไม่ได้ นายบินเดบาซิโอได้เตือนอีกต่อว่า ชาวอเมริกันทุกคนได้รู้ความจริงว่าสถานการณ์ตอนนี้กำลังแย่ลงเรื่อยๆ และในเดือนพฤษภาคมจะแย่มากกว่านี้ ทั้งนี้ทางด้านนายบินเดบาซิโอยังได้ทำการเตือนอีกว่า อุปกรณ์ทางการแพทย์เริ่มเข้าสู่ภาวะขาดแคลน ไม่ใช่เพียงนิวยอร์กซิตี้เท่านั้น แต่เป็นหลายๆรัฐ อีกทั้งยังพบว่าอุปกรณ์การป้องกันสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ที่ต่อสู้กับไวรัสก็ขาดอย่างหนัก หากเป็นอย่างนี้เราจะแย่ลงเรื่อยๆ นี่นะครับก็คือการเตือนของทางสหรัฐ เกี่ยวกับการเผชิญหรือการต่อสู้กับไวรัสสายพันธุ์ใหม่ ที่ตอนนี้ทางสหรัฐกำลังเผชิญกับการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ และอุปกรณ์การป้องกันสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ ท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว มีความเห็นอย่างไร ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม ช่องตารุต CHANNEL คนอ่านข่าว เพื่อได้รับการแจ้งเตือนในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ